สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะพี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะพี่ขาพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนยังไงนะจ๊ะพี่แล้วภาพไม่ชัดยังไงพี่ๆไลน์หาแม่ค้าได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทร 0840659180 จ้ะมาจากพี่จ๋าวันนี้เราได้ภาพ หลวงปู่ศุขมานะคะพี่เป็นรูปภาพนะคะพี่เป็นรูปถ่ายจ้ะพี่จ๋าเป็นรูปถ่ายเป็นรูปภาพจ้ะพี่ <laughs> ขอโทษค่ะพี่สับสนจ้ะพี่นะคะ รูปภาพนะจ๊ะ อันนี้จะเป็นรูปถ่ายเป็นรูปภาพจากพี่หลวงปู่ศุขจากพี่จ๋านะคะถือไม้เท้านะคะพี่ถ้าเกิดว่าพี่ๆสนใจนะจ๊ะพี่แล้วภาพไม่ชัดจ้ะพี่จ๋านะคะพี่ add ไลน์หาแม่ค้านะจ๊ะพี่นะคะเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปจะ0840659180จ้ะ นะจ๊ะ ตามภาพนะคะพี่ขาภาพนี้นะคะพี่นะคะด้านหลังจะเป็นไม้จะพี่ตั้งอย่างนี้นะจ๊ะพี่ด้านหลังจะเป็นไม้เก่าๆอย่างนี้นะคะคุณลูกค้าขาพี่นะคะบานนี้แม่ค้าขอไปที่600 บาทจ้ะ บานนี้ขอไว้ที่600 บาทจากคุณลูกค้าขาเป็นหลวงปู่ศุขนะคะพี่เป็นหลวงปู่ศุขจากคุณลูกค้าขาขอไว้ที่600 บาทจ้ะ ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะเป็นภาพหลวงปู่ศุขนะคะพี่นะคะขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากคุณลูกค้าส่วนอันนี้จะพี่เป็นไม้แกะจ้ะ เป็นไม้แกะหลวงปู่ศุขจ้ะพี่ไม้แกะปู่ศุขนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,300 บาทจ้ะ นะคะถือไม้เท้าอย่างนี้จ้ะพี่ ถือไม้เท้าอย่างนี้จ้ะพี่จ๋าตามภาพนะคะพี่นะคะเป็นไม้แกะหลวงปู่ศุข ถามว่าทำมาจากไม้อะไรไม่ทราบจ้ะ มีห่วงให้ด้วยจ้ะแบบแขวนก็ได้พี่จะเอาแขวนหรือว่าจะเอาตั้งก็แล้วแต่คุณลูกค้าค่ะเนี่ยค่ะเป็นไม้เก่าๆอย่างนี้จ้ะพี่เป็นไม้เก่าๆอย่างนี้นะคะพี่ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าสนใจ แล้วภาพไม่ชัดนะคะพี่แล้วภาพไม่ชัดแป๊บนึงค่ะ คุณลูกค้า add ไลน์หาแม่ค้าจ้ะ0840659180จ้ะ ด้านหลังเป็นรอยจานจ้ะ ด้านหลังเป็นรอยจานหลวงปู่ศุขจากคุณลูกค้าบานนี้ขอไว้ที่ 1,300 บาทจ้ะ บานนี้ขอไว้ที่ 1,300 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเป็นไม้แกะหลวงปู่ศุขจากคุณลูกค้าเป็นไม้แกะหลวงปู่ศุขนะจ๊ะขอไว้ที่ 1,300 บาทจ้ะใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้จ้ะนะคะอันนี้ให้ดูคร่าวๆนะคะพี่เพราะว่ามันอันใหญ่มันมองยากนิดนึงนะคะพี่นะคะ พอดีความกล้องกล้องเนี่ยกับอันนี้มันจะดูยากนิดนึงค่ะพี่นะคะถ้าเกิดสนใจยังไงจะพี่จะ add ไลน์นะจ๊ะพี่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปจ้ะ น่าจะเป็นไม้แกะหลวงปู่ศุขจ้ะพี่เป็นไม้แกะหลวงปู่ศุขขอไว้ที่ 1,300 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากคุณลูกค้า โอเคนะคะ เดี๋ยวให้ดูอันเล็กๆต่อจ้ะ ปรับกล้องก่อน โอเคจ้ะ ส่วนองค์เล็กๆจ้ะ องค์เล็กๆจ้ะพี่เป็นสร้อยประคำจ้ะ เป็นสร้อยข้อมือประคำปิดตาหลวงปู่เอี่ยมจ้ะ เป็นสร้อยประคำปิดตาหลวงปู่เอี่ยมองค์เล็กๆจ้ะพี่เส้นนี้ขอไว้ที่700บาทจ้ะ เส้นนี้ขอไว้ที่700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะเป็นสร้อยประคำปิดตาปู่เอี่ยมเล็กๆอย่างนี้เลยนะคะคุณลูกค้าขอไว้ที่700บาทปลายทาง50บาทจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมจ้ะ มีตะกรุดมีผ้ามีหมากจ้ะ700บาทจ้ะ อันนี้ขอไว้ที่700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะชุดนี้นะคะพี่มีรูปหล่อหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่จ้ะพร้อมพลาสติกกันน้ำจ้ะพี่700บาทปลายทาง50บาทจ้ะ มีดปากกาหลวงพ่อเดิมจ้ะ มีเหรียญหลวงพ่อเดิมด้วยนะจ๊ะพี่เล่มนี้ขอไว้ที่800บาทจ้ะ เล่มนี้ขอไว้ที่800บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่เป็นมีดปากกาหลวงพ่อเดิมจ้ะตามภาพจากคุณลูกค้ามีเหรียญหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่มีเหรียญหลวงพ่อเดิมจ้ะเนี่ยค่ะเป็นมีดปากกาหลวงพ่อเดิมขอไว้ที่800บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ เป็นตะกรุดเป็นเบี้ยแก้เป็นลูกสะกดจ้ะ หลวงปู่สุขจ้ะ เป็นลูกสะกดหลวงปู่สุขมีรอยจานจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่700บาทจ้ะ ขอไว้ที่700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะเป็นลูกสะกดหลวงปู่สุขนะคะคุณลูกค้าตามภาพเลยนะคะพี่ขอไว้ที่700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ เบี้ยแก้พ่อนุ่มวัดนางในจ้ะ700บาทจ้ะพี่เป็นเบี้ยแก้พ่อนุ่มวัดนางในนะคะพี่มีห่วงด้วยจ้ะอันนี้ขอไว้ที่700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ เหรียญพร้อมตะกรุดคู่หลวงพ่อทองสุขจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่600บาทจ้ะ หนูขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพร้อมตะกรุดคู่หลวงปู่สุขนะจ๊ะเป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขอย่างนี้จ้ะพี่เก่าๆอย่างนี้เลยค่ะพี่ขอไว้ที่600บาทจ้ะ หนูขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะคุณลูกค้าส่วนอันนี้จะเป็นปากน้ำจ้ะมาในกล่องนี้จ้ะพี่เขียนว่า พระผงของขวัญวัดปากน้ำรุ่น3จ้ะ สภาพด้านในจะเป็นอย่างนี้จ้ะกล่องนี้ขอไว้ที่600บาทจ้ะ กล่องนี้หนูขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทด้านหลังมีรอยยันค่ะพี่นะคะมียันหรือว่ามีจานนะคะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทพี่จะได้พร้อมกล่องอย่างนี้ไปเลยนะคะพี่นะคะตามภาพเลยนะคะพี่ขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นพระงั่งจ้ะพี่ตาแดงๆจ้ะอันนี้ขอไว้ที่600บาทจ้ะตัวที่1จ้ะ ตัวที่1ค่ะพี่ขาตาแดงๆอย่างนี้นะคะพี่ขอไว้ที่600บาทจ้ะ ขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ ตัวที่2จ้ะตัวเมียจ้ะพี่ขอไว้ที่600บาทเหมือนกันจ้ะ นะคะ จะปิดตัวที่1หรือตัวที่2ก็แจ้งมาได้นะคะพี่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ หลวงปู่บุญจ้ะพระลีลาหลวงปู่บุญจ้ะพี่500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพระลีลาหลวงปู่บุญจ้ะ เหรียญหลวงปู่รอดวัดวังน้ำวนจ้ะพี่ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเหรียญปู่รอดวัดวังน้ำวนจ้ะ เหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำจากคุณลูกค้า500 บาทจ้ะ ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำจ้ะพี่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ เหรียญหลวง ปู่เอี่ยมจ้ะพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังคุณลูกค้าขอไว้ที่600 บาทจ้ะ เหรียญปู่เอี่ยมนี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากคุณลูกค้าค่ะ เหรียญ ไม่ทราบที่จ้ะพี่มองไม่เห็นเลยจ้ะพี่นะพ่อกันมั้งคะพี่นะคะ น่าจะพ่อกันเลยค่ะพี่นะคะถ้าเกิดว่าสนใจยังไงภาพไม่ชัดพี่ add ไลน์นะคะพี่เพราะว่าพลาสติกเก่ามากกับพี่จ๋ามองไม่ค่อยเห็นข้างในนะคะพี่นะคะเป็นเหรียญพ่อกันจ้ะพี่จ๋าเหรียญนี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะเหรียญเก่าๆนี้นะคะพี่ขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทด้านหลังยังพอเดาได้นะคะพี่นะคะด้านหลังยังพอรู้นะคะพี่นะคะเป็นเหรียญพ่อกันจ้ะพี่700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ อันจะเป็นเหรียญพระพรหมจ้ะพี่ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ เหรียญพระพรหมนี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าเป็นเหรียญพระพรหมจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อจงจ้ะพี่จ๋าผิวสวยๆอย่างนี้เลยนะคะคุณลูกค้าองค์นี้ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อจงองค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากคุณลูกค้า รูปหล่อหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่500 บาทจ้ะมีรอยจานจ้ะพี่มีรอยจานนะคะพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะพี่องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ หลวงปู่ทวดจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่500 บาทจ้ะหลังหนังสือจ้ะพี่จ๋านะคะ องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่เป็นหลวงปู่ทวดหลังหนังสือจ้ะ เป็นพระปิดตาชีโบจากคุณลูกค้าองค์นี้ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ ปิดตาชีโบขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ เหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่จ้ะพี่เป็นห่วงเชื่อมนะคะไม่ทราบว่าของที่ไหนจากคุณลูกค้าองค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ปิดตาค่ะพี่ขาพันเชือกลงรักลงทองหน่อยๆจ้ะพี่จ๋าไม่ทราบว่าปิดตาที่ไหนจ้ะพี่นะคะมีเชือกพันอย่างนี้นะคะพี่องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ปิดตาฝังตะกรุดเก่าๆไม่รู้ที่จ้ะนะคะ ฝังตะกรุดอย่างนี้นะคะคุณลูกค้าไม่ทราบที่จ้ะขอไว้ที่500 บาทจ้ะ ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทปิดตาเก่าไม่ทราบที่จ้ะ หลวงพ่อทาบจ้ะพี่จ๋าด้านหน้าเป็นหลวงพ่อทาบด้านหลังจะเป็นสีผึ้ง กลมๆเล็กๆตามภาพจ้ะ600 บาทจ้ะ ด้านหน้าเป็นภาพถ่ายพ่อทาบจ้ะด้านหลังจะเป็นสีผึ้งจ้ะองค์นี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ เหรียญจอบหลวงพ่อเงินจากคุณลูกค้า500 บาทจ้ะ นะคะ เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินจ้ะพี่ขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ เหรียญเก่าโบราณไม่รู้ที่จ้ะพี่ขอไว้ที่500บาทจ้ะ500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะเหรียญเก่าไม่ทราบที่จ้ะ องค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขจ้ะพี่500บาทจ้ะนะคะ ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่วัดตโนดหลวงนะคะพี่ขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทจ้ะ เหรียญหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่สวยๆอย่างนี้เลยนะคะพี่เป็นห่วงเชื่อมจ้ะ500บาทจ้ะ500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจากคุณลูกค้ารูปหล่อหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอจ้ะนะคะ500บาทจ้ะพี่ ขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะรูปหล่อพ่อยอดวัดหนองปลาหมอจ้ะ หลวงปู่ทิมจ้ะพี่500บาทจ้ะนะคะ หลวงปู่ทิมขอไว้ที่500บาทจ้ะ ขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะเป็นหลวงปู่ทิมจ้ะ พระกิ่งเก่าไม่รู้ที่จ้ะพี่500บาทจ้ะ เป็นพระกิ่งเก่าๆอย่างนี้เลยนะคะคุณลูกค้าตามภาพนะคะพี่องค์นี้ขอไว้ที่500บาทจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ ขุนแผนปู่ทิมจ้ะด้านหลังฝังตะกรุดจ้ะพี่ดอกยาวเต็มหลังจ้ะพี่500บาทจ้ะ ดอกยาวฝังตะกรุดเต็มหลังขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ โอเคนะคะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสนใจองค์ไหนยังไงและภาพไม่ชัดยังไงนะคะคุณลูกค้า add ไลน์หาแม่ค้าได้เลยค่ะที่เบอร์โทร0840659180จ้ะ EP นี้ก็มีแค่นี้นะคะฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะสวัสดีค่ะ